สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ วันนี้นะคะนำเสนอมากเลยคือคันนี้ Toyota Yaris นะคะ ปี 2019 นะคะ ตัวท็อปสุดเลย ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามหาว่าเมื่อไหร่สีขาวที่มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันจะมาสอสายลม เพราะส่วนมากตอนนี้จะมีสีเทา มีสีดำนะคะ สีขาวน่ะนาน ๆ จะมาสักครั้งหนึ่งก็คือตัวนี้เลยค่ะ ปี 2019 นะคะที่สำคัญก่อนค่ะ นะคะสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตยี่ห้อนี้จะทนทานแข็งแรงมากนะคะ แทบจะไม่ขยับอย่างนี้ค่ะ ขยับไม่ได้เพราะแน่นมากนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะไร้68 นะคะ มูลค่านะคะ สเกิร์ตคันนี้นะคะ 17,000 บาทค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ รูปทรงก็จะสวยเก๋มากนะคะ สีดำแดงค่ะท่านผู้ชม เห็นไหม นะคะลวดลายเข้ากับตัวรถมากเลยนะคะ อันนี้เรามาดูห้องเครื่องกันค่ะท่านผู้ชม นะคะ ชมห้องเครื่องกันก่อนนะคะ ดูซะก่อนว่า คันนี้นะคะ เดิมมากนะคะ ส่วนมากทุกคันยาริสที่สายลมรีวิวนะคะ ก็เดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ได้สีถูกใจด้วยว่าเป็นสีขาวที่ทุกท่านถามหาเวลาซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ สีขาวก็จะมาแรงมากนะคะ เป็นสีเรียบง่ายนะคะท่านผู้ชม ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้เติม E20 ได้นะคะ อ้าว เป็นตัวท็อปสุดนะคะ เดี๋ยวสายลมพาชมนะคะว่าภายใน จะสวยและสะอาดสะอ้านแค่ไหนนะคะ เอาซูมมาด้านข้างด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สเกิร์ตเขาจะเก๋มาก ตรงนี้จะเป็นขาวดำเห็นไหมคะ โชว์คันอันนี้หน่อย เบ้ามือจับนะคะ กันรอยนะคะ 4 ชิ้น 1,000 บาทนะคะ บอกราคาด้วยเห็นไหมมีเก๋สีแดงตรงนี้ด้วยว่ายาริสนะคะ สายลมว่าติดอย่างเงี้ยมันจะสวยเก๋กว่านะคะท่านผู้ชมมีลายอย่างนี้ด้วยนะคะ สวยมากคันนี้อ่ะชมภายในค่ะท่านผู้ชม ในเบาะผ้าของเขานะคะ ฟองน้ำนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ ทุกชิ้นส่วนของเบาะไม่มีรอยยุบเลยท่านผู้ชมเต็มมากแล้วก็แน่นด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะดูซะก่อน ซูมเข้าไปให้เห็นทั้งตัวรถทั้งภายในเลยนะคะ ตรงนี้ก็แน่นมากเห็นไหมท่านผู้ชมหลายท่านชอบถาม ตรงนี้มันจะลมเข้าหรือเปล่าสอสายลมลูกค้าจะถามบ่อยมาก แน่นมากนะคะอีกจุดหนึ่งที่ถามบ่อยมากโทรมาบ่อยมากเหมือนกัน เดี๋ยวพูดก่อนเพราะว่าทุกคลิปจะพูดแต่จุดนี้ แต่ว่ากลัวลูกค้าหลาย ๆ ท่านไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าโทรมาทุกคันเหมือนกันที่ปล่อยรถยาริสไป ออกจากรถไม่ได้ค่ะ ลูกหลานอยู่ในรถออกไม่ได้ ต้องให้คุณตาคุณพ่อมาเปิดให้คือตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ เห็นไหมมีรูปคนอยู่ตรงนี้คือที่ล็อกเด็กถ้าเรากดลงปุ๊บ คนที่อยู่ภายในจะเปิดเองไม่ได้ ต้องให้คนอยู่ อีกคนนึงนะคะข้ามมาฝั่งแล้วก็เปิดให้เพราะว่าเราล็อกไว้ไม่ให้ลูกหลานออกจากรถหรือว่าเล่นข้าวเล่นของขว้างออกนอกรถอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยได้ล็อกไว้นะคะแต่ถ้าปกติแล้วมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยก็เปิดปกติได้นะคะจะได้ไม่มีปัญหาเนาะอ้าวท่านผู้ชมดูล้อของเขานะคะใช้ได้อีกนานเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ ท่านผู้ชมออกรถคันนี้ สบายใจหายห่วงไปเที่ยวสงกรานต์ได้ปลอดภัยนะคะหมายถึงว่าไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็คุยกันห่างๆแล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะแต่วันนี้สายลมไม่ได้ใส่เพราะว่าทีมงานเขาใส่แล้วอันนี้อยู่คนเดียวก็เลยไม่เป็นไรอ้าวเซ็นเซอร์นะคะ เห็นไหมนี่จุดเซ็นเซอร์สเกิร์ตอันนี้โชว์อีกเหมือนกัน168เห็นไหมคะมันสวยจริงๆท่านผู้ชมสวยแล้วก็เก๋ไก๋นะคะดูแล้วถ้าความสวยถ้าความงามเนี่ยมันจะดูได้แบบว่าเราก็เบื่อแต่ถ้าความน่ารักเก๋ไก๋ดูได้อีกเรื่อยๆนะคะสบายหูสบายตาอ้าวภายในเป็นยังไง ชม อ่ะ กว้างมากนะคะเดี๋ยวสายลมจะบอกว่าอ้าวคันนี้พับเบาะได้ไหมพับได้เห็นไหมคะ60 40พับได้เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมภายในก็กว้างด้วยนะคะเห็นไหมใส่ข้าวใส่ของ เดี๋ยวโชว์สักหน่อยว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปก็คือตัว G นะคะท็อปสุดแล้วนะคะแต่ไม่พลัดนะถ้าพลัดจะเป็นเบาะหนังนะคะท่านผู้ชม อ่ะซูมเข้าไปด้านในเลย ท่านผู้ชมตรงนี้เป็นเบาะผ้ามันจะเก๋มากเห็นไหมคะมันจะเข้ากับตรงเนี้ยเป็นหนังพลาสติกเห็นไหมคะมันจะเข้ากันท่านผู้ชมกว้างมากซูมเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหม แล้วก็โทนสีนี้ค่ะออกเป็นสีเทานะคะ จะไม่เวียนหัวเวลาผู้หลักผู้ใหญ่นั่งรถนะคะหรือว่าเด็กอย่างเงี้ยบางครั้งสีอย่างเงี้ยมันจะออกแนวแบบคลาสสิกสว่างๆเนาะไม่มืดจนเกินไปนะคะ ดูก่อนว่าเลขไมล์นะคะเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ กุญแจเขา ดูเลขไมล์สักหน่อย โอเค นะคะ เลขไมล์ 69,513 กิโลไม่มากไม่น้อยพอดีเพราะรถปี 2019 นะคะท่านผู้ชมรถ 3 ปีเห็นไหมเปิดปุ๊บก็มีเพลงเลยเพราะเราเปิดไว้อยู่แล้วนะคะ ลดเสียงอันนี้เพิ่มเสียงได้เห็นไหมคะตรงพวงมาลัยก็ไม่มีรอยอะไรนะท่านผู้ชมเห็นไหมไม่มีรอยอะไรถ้าเราต่อบลูทูธเราก็พูด ได้เลยว่าคุยโทรศัพท์ได้เลยเรื่องงานเรื่องการได้หมดเลยนะคะไม่ต้องมายกหูนะคะ อ่ะโอเค หัวเกียร์โชว์หน่อยโชว์หัวเกียร์หน่อยไม่เป็นรอยเห็นไหม หัวเกียร์กันนี้ไม่เป็นรอยเลยบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะคะค่อนข้างจะทนุถนอมเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่มได้ เห็นไหมเต่างอยนะคะไม่จำเป็นต้องฟังคลื่นนี้ก็ได้นะคะ กดตรงนี้ สะดวกสบายค่ะท่านผู้ชม สะดวกสบายหายห่วงนะคะ อ้าวเดี๋ยวท่านผู้ชมหลายๆท่านจะบอกว่าโอเคสอสายลมชอบคันนี้แหละสวยแล้วก็ถูกใจแล้วว่าสีขาวเนี่ยรอมานานมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ Toyota Yaris 1.2 เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดนะคะ ปี 2019 เริ่มต้นผ่อนที่ 5,525 บาทนะคะ ฟรีดอกเบี้ย 6 เดือนแรกนะคะท่านผู้ชม ซื้อกับสอสายลมนะคะ ขัดเคลือบแก้วฟรีนะคะ แถมช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงกรณีรถเสียฟรี 1 ปีนะคะ แถมประกันเครื่องและเกียร์อีก 1 ปี ไม่พอค่ะ น้ำมันเต็มถังนะคะ เต็มถัง แต่ต้องซื้อในไลฟ์ที่สายลมไลฟ์สดนะคะ แคปไว้ 2 ต้องซื้อในคลิปที่สายลมรีวิว และ 3 ต้องติดต่อสายลมโดยตรงนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะ 469,000 บาทนะคะ เบอร์สายลม 0619581819 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ พอเมมเบอร์สายลมปุ๊บจะ add ไลน์เลยก็คือขึ้นว่าสายลมเลยนะคะ 0619581819 สำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ